ในบรรดาสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตน่ะ ลูกคิดว่าอะไร อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตอะไร อะไรลูกชีวิต การได้เกิดเป็นคนได้ง่ายหรือยาก ยากสุดๆนะ จะเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าบอกว่า ในท้องมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ลึกลงไปใต้ท้องมหาสมุทร มีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่ง เป็นเต่าก็อาภัพแล้วนะรู้ไหม ยังตาบอดอีก ร้อยปีเต่าตาบอดตัวนี้ จะโผล่ขึ้นมาสูดอากาศเหนือผิวน้ำครั้งหนึ่ง และเหนือผิวน้ำนั้นจะมีห่วงยางอยู่ห่วงหนึ่ง ลอยฟ่องแล้วก็ถูกลมตีพัดไปทุกหนทุกแห่ง โอกาสที่เต่าตาบอดซึ่งร้อยปีโผล่มาครั้งหนึ่งจะเอาหัวโผล่มาสวมกับห่วงยางพอดียากไหม ถ้ามันยากพระพุทธเจ้าบอกว่า โอกาสในการเกิดเป็นคนยากกว่านั้นนับล้านล้านล้านเท่า เกิดเป็นคนยากขนาดนั้นแต่แล้วเราได้เกิดมาเป็นคนหรือยัง เกิดเป็นคนมาแล้ว ฉะนั้นเราโชคดีไหม โชคดีสุดๆแล้วนะลูกนะ แต่ เมื่อเราโชคดีได้เกิดมาเป็นคน บางครั้งแทนที่เราจะนำชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่เราบางคนกลับนำชีวิตของเราให้ต่ำลงไป บางคนไม่ใช่แค่ว่าต่ำลงไปเพราะไปติดสุรายาเสพติดเท่านั้นนะลูก บางคนฆ่าตัวเองเลย วันก่อนไม่รู้ลูกได้อ่านหนังสือพิมพ์หรือเปล่า หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวนักศึกษา ดูเหมือนจะปีสอง อกหัก ถ่ายทอดสดผ่านไลน์ส่งไปให้แฟนสาวดู ไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ นะผสมจนได้ที่แล้วซดให้แฟนดู แล้วก็เขียนไปบอกแฟนว่าสะใจไหม แฟนจะไปรู้เรื่องอะไร อกหักบอกเลิกกันรับไม่ได้ ซดน้ำยาล้างห้องน้ำ ถ่ายทอดสดให้แฟนดูนะ เรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อ เดินตุปัดตุเป๋ขึ้นไปบนยอดตึก พุ่งเหลาลงมา ตายคาที่ ถามว่าแฟนรู้สึกผิดไหม แฟนเขาก็บอกว่า ก็เราเลิกกันแล้วนี่ คุณฆ่าตัวตายก็เรื่องของคุณ ใช่ไหม ก็มันเลิกกันแล้วอะ แล้วตกลงใครตายฟรี หมอนี่มันตายฟรี ถามว่าใครทุกข์ที่สุด พ่อแม่มารับศพเป็นลมต่อหน้านักข่าวนับร้อย ลูกรู้ไหม ลูกประชดแฟนหวังว่าจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกผิด ไม่เพียงแต่เขาไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราเลิกกันแล้ว ตัวเองตายฟรีและใครเจ็บ พ่อแม่ลูกรู้หรือเปล่า บุญคุณยังไม่ได้ทดแทนเลย มาใช้ชีวิตอย่างนี้ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเสียใจไหม ลูกลองคิดในมุมของตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่สิ มีลูกกับเขาคนหนึ่ง เรียนก็ไม่จบ พระคุณพ่อพระคุณแม่ยังไม่ได้ตอบแทน มาตายประชดแฟนซะ ชีวิตนี้มีให้ประชดได้กี่ครั้ง พอตายไปแล้วเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาไปคบคนอื่นใหม่ได้ไหม เพราะชีวิตแรกมันประชดผู้หญิงคนนั้นไปละอ่ะชีวิตต่อไปฉันไปหาใครสักคนหนึ่ง แก้ตัวอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ลูก ชีวิตนี้เป็นของขวัญอันประเสริฐที่สุด มีเงินล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เขามาขอซื้อ ลูกจะขายไหม อ่ะสมมติพระอาจารย์มีล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะ เอามาซื้อชีวิตหนูเนี่ยนะแล้วพระอาจารย์ก็มีดาบด้วยขายไหม เอาเงินไปแล้วเอาคอยืดมาพระอาจารย์จะบั่นเดี๋ยวนี้ ร้อยล้าน กล้าไหม ก็หนูได้เงินไงให้พ่อให้แม่เอาปะ เฮ้ยร้อยล้านเลยนะ ดอลลาร์ด้วยนะลูกนะ ขายไหม ใช่ชีวิตมัน มันของหายากอะลูก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะเงินซื้อไม่ได้ ในเมื่อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหายากที่สุดอย่างนี้ ถ้าเรารักชีวิตเราก็ต้องนำชีวิตนี้ไปให้ดีที่สุดใช่ไหมลูก ลูกลองคิดดูสิว่าเรามีโอกาสไหม ที่จะนำพาชีวิตนี้ไปให้ดีที่สุดได้ไหม จู่ๆมาทำร้ายตัวเองตายไปเนี่ยลูกมีคนมาถามพระอาจารย์มาพระอาจารย์ครับ ถ้าผมทุกข์มากแล้วผมฆ่าตัวตายเนี่ย ผมจะได้เกิดเป็นคนไหม มันถามนะ เออพระอาจารย์บอกว่าลูกเอ้ยกว่าจะได้เกิดมาเป็นคนนะลูกต้องไปบำเพ็ญบารมีนับแสนล้านชาติภพ กว่าจิตมันจะวิวัฒนาการสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนมาเกิดเป็นคน ทีนี้ ถ้าลูกฆ่าตัวตายเท่ากับปฏิเสธความเป็นคนนะ จิตมันก็จะพุ่งเหลาดำดิ่งลงไปนู่น ไปเกิดเป็น สัตว์เซลล์เดียวก่อนนะ เป็นหนอนอยู่ในส้วมก่อนนะ สักร้อยปี เสร็จจากหนอนปุ๊บนะพัฒนาขึ้นมาเป็นแมลงสาบนะ เป็นแมลงสาบแมลงสาบนี่ไม่ต้องทำอะไรนะแค่เกิดเป็นแมลงสาบคนก็เกลียดแล้วนะ ใช่ไหม ที่เปิดเจอในตู้เสื้อผ้าแมลงสาบเกาะอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะ กรีดสลบ เดินเข้าลิฟต์ห้าคนเจอแมลงสาบตัวเดียวกระโดดออกมาหมด ถามว่าแมลงสาบมันทำผิดอะไร มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ภาพลักษณ์ดีไหมแมลงสาบอ่ะ คนไม่ชอบลูกจะต้องเกิดเป็นแมลงสาบอีกสักพันชาติ แล้วมันก็จะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเป็น เป็นจิ้งจกอ่าเป็นจิ้งจกและจิ้งจกนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะที่เราทำวัดสวดมนต์อยู่นี่มันอยู่ข้างบน ที่เราดูทีวีอยู่มันก็อยู่บนเพดานมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราเอาหนังยางมายิงมันนะ เห็นไหม เนี่ย <laughs> สวยไหม เป็นอย่างเงี้ยอีกสักพันชาติลูก บางทีไปสอยมาแล้วเด็ดหางมันนะ ให้มันวิ่งเนี่ย จะเสร็จจากจิ้งจกปุ๊บมาเกิดเป็นจิ้งหรีด อีกร้อยชาติเดี๋ยวก็จะมีคนมาจับจิ้งหรีดนะเด็ดหนวดให้มันกัดกัน อืมนี่ แล้วก็ วิวัฒนาการไปไปเป็นปลาดุกนะเป็นปลาไหล เป็นหอยกาบหอยโข่งเลยเอาหน้านี่มุดดินกินทรายอีกร้อยชาติรู้ไหมกว่าจิตโลกจะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่หล่อเหลาอย่างนี้ มันไม่ได้เกิดภายในวันสองวัน ไม่ได้เกิดขึ้นคืนเดียวที่ไข่ของ แม่กับสเปิร์มของพ่อมันสปากันแล้วเป็นคนมันไม่ใช่ กว่าจะมาถึงจุดนั้นน่ะมันกินเวลา แสนล้านชาติภพรู้ไหม ฉะนั้น พอมาเกิดเป็นคนซึ่งได้มาโดยยากนะ สิ่งที่เราควรทำคือ ถนอมรักความเป็นคนนี้ไว้ ให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตนี้ ให้ คุ้มค่าที่สุดแต่น้องๆบางคนไม่เชื่อเช่นนี้นะคิดว่าเฮ้ยชีวิตของเราใช้ยังไงก็ได้ช่างพ่องมึงอ่าเคยได้ยินไหม ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยพอตายไปแล้วเนี่ยเอาคืนได้ไหม เนี่ยโดดเหลาลงมาตกตึกโครม ตายห่าทีนี้ จัดงานศพเนี่ย แฟนมาไหมมาวันเดียวเอารีบเอาพวงหรีดมาให้แล้วหายไปเลย ชื่อมันยังไม่เขียนด้วยซ้ำ หลังจากนั้นคนที่เฝ้าศพใคร สองคนพ่อกับแม่ตัวเองเป็นผี เป็นผีมายืนดูพ่อแม่ร้องไห้ในงานศพ นะ สะกิดพ่อพ่อลูกอยู่ตรงนี้ไง ลูกคนดีของพ่อ รู้เรื่องไหมพ่อรู้เรื่องไหม เออเห็นไหมเดี๋ยวแม่ไปนิมนต์พระมา จัดกับข้าวดีๆให้ลูกนี่ไงลูกพิซซ่าแม่สั่งมาให้นะ ตอนลูกเป็นคนแม่ไม่มีเงินสั่งตอนนี้ลูกตายแม่จัดมาให้นะกินซะลูกเนี่ยลูกกินได้ไหม กินไม่ได้ต้องนิมนต์พระมาฉัน แล้วพระอุทิศให้ลูกถึงได้กินส่วนบุญ นะถ้าเกิดนิมนต์พระมาฉันแล้วพระฉันเพลินไม่อุทิศให้อ่ะ เสียของเลยนั่นน่ะ รู้ไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหพ่อแม่เฝ้างานศพอยู่นั่น ลูกคิดว่าเท่เหรอ เป็นผีนี่ไม่เท่นะ ใช้ Facebook ก็ไม่ได้ <laughs> แล้วใครตายช่วงนี้นะซวยตายเลยนะลูกรู้ป่ะทั้ง Facebook Instagram WhatsApp โอ้โหโปรแกรมดีๆทั้งนั้นเลยให้ใช้ ตายหาตายโหงไม่ได้ใช้สักอย่าง อืมเห็นไหม เพราะฉะนั้น อยู่ห่างๆเรื่องเลวร้ายในชีวิต นำชีวิตนี้ไปให้ดีที่สุดสิ ทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ อยู่ห่างอบายมุข สุรายาเสพติดอย่าไปใกล้มัน นะ เหล้าเนี่ยนะเขาขายในร้านเขาล็อกไว้นะ เอาเอาโฆษณามาแปะนะ บุหรี่เหมือนกันนะเขาขายนะเขาก็ไม่โชว์เลยนะเขาซ่อนไว้ ไอ้พวกนี้มันก็ฉลาดมันรู้ว่ามีขายตรงไหนนะนะ ซ่อนยังไงมันก็รู้นะ ประหลาดมาก ไม่มีเหล้าขวดไหนเดินมาหาคนนะเคยเจอปะ ไม่ใช่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำเฮ้ยเหล้าเดินมาทัก เฮ้ยมากินฉันหน่อยดิ เคยเจอไหม มันไม่มีมันมีแต่คนโง่เดินไปหาเหล้า นะ เอาเหล้ามาเทใส่แก้วนะเทใส่แก้วนะเอาวางต่อหน้าหมา เอาวางต่อหน้าคนใครหยิบก่อน อ่าหมากินเหล้าไหม หมายังไม่กินเลย คนชนิดไหนนี่มันกินเหล้า มันฉลาดหรือมันโง่ โง่ไหม นะแล้วใครเคยโง่บ้าง นะ อ่ะยกมือเลยสารภาพต่อหน้าเนี่ย เออชื่นใจหน่อยเห็นไหม ต่อไปจะเลิกโง่ได้ไหม ได้ไหมลูก ต้องได้นะ พระอาจารย์คิดว่าชีวิตที่เท่คือชีวิตที่ เท่เพราะมีธรรม นะเท่เพราะมีธรรม ในชีวิตพระอาจารย์ไม่เคยมีเหล้าบุหรี่สุรายาเสพติดมาใกล้เลยนะในเนี้ย วันก่อนไปเมืองจีนหมอแม่เขามาจับเส้นดูเขาบอกโอ้พระอาจารย์ไม่มีเลือดชั่วอยู่ในตัวเลยนะ แหมอยากเชิญหมอคนนั้นมาเมืองไทยนะแล้วจับทีละคนนี่ นะเขาแค่จับชีพจรเขารู้เลยนะใครเอาของชั่วเข้าไปในร่างกายนะ นะงวดหน้าเอาไหม ให้พี่แกจับนะ เราปฏิเสธยังไงไม่มีผลนะเพราะเขารู้หมดเลย เนี่ยพระอาจารย์ไปเจอมาแล้วเก่งขนาดนี้ ชีวิตที่เท่คือชีวิตที่ มีธรรมะ อย่างพระอาจารย์เห็นไหมผมพระอาจารย์ก็ไม่ต้องไว้ ทรงเนี้ยนะ นี่ชุดนี้ ดูสิ ไปทั่วโลกเนี่ยเดือนหน้าไปยุโรปเจ็ดประเทศเสร็จจากยุโรปบินไปเทศที่อเมริกาอีก ไม่ต้องพยายามที่จะไปดูดาราฮอลลีวูดนะเพราะแค่เราไปเขาก็มาหา เท่ไหม ไม่ใช่ว่าพอไปนั่นโวยามาไปขายแองเจลิน่าโจลี่ โอ้โหไม่มี เขามาหาเพราะเรามีธรรมะลูก นะ เป็นคนดีเท่านั้นเองนี่คือเท่ของจริง น้องๆหลายคนคิดว่าชีวิตที่เท่คือชีวิตที่เป็นลูกผู้ชายว่าต้องพกปืน พกไปหาพระแสงอะไรลูก <laughs> พกไปหาอะไร บางคนพกมีดนะไปโรงเรียนพกมีด มันจะเอามีดไปเขียนอะไรนะ ชาติก่อนมันมันมันขายมีดหรือยังไง มันขายมาหลายชาติชาตินี้มันไม่หมดใช่ไหมวาสนาเก่าอะไปโรงเรียนเอามีดใส่กระเป๋าโอ้โหใส่กระเป๋าพ่องหรือ <laughs> เอาไปทำไม เอามีดไปโรงเรียนเอาปืนไปโรงเรียนนะ เจอกลางทางนี่จับบวชให้หมดพวกนี้ นะ บางคนนะเอายาบ้าใส่น้ำอัดลมให้เพื่อนกินเพื่อเพื่อนกินนะตาลาย เนี่ยบางทีมานั่งคุยกับพระอาจารย์พระนั่งอยู่ตรงนี้ตามันอยู่บนนู่น มันจะมองข้างบนทำไมบางครั้งพระอาจารย์สังเกตนะ ทำไมไม่มองคนที่อยู่ข้างหน้า เนี่ยตามัน มันมองเราแต่มันเหลือบขึ้นข้างบน มองหาสวรรค์ เนี่ยไม่ไม่รู้ว่าของอร่อยมันไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปแล้ววะ เท่านั้นยังไม่พอนะครั้งหนึ่งมาวัด เอายาบ้าใส่น้ำอัดลมให้หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลฉัน หลวงพ่อก็ไม่รู้อะไร จัดหนักสองขวดนะ ฉันเสร็จลูบหัวมันโอ้ลูกใช้ได้เป็นคนดีนะ สักพักบ่ายโมงตำรวจมาล้อมวัดนะ มันโทรไปบอกว่าพระวัดนี้เสพยานะ มันแค้นหลวงพ่อที่เรียกมันปลุกตื่นแต่ตีสี่ทุกวันไง <laughs> หลวงพ่อถูกตำรวจจับหลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่รู้เรื่องไม่รู้ได้ยังไงหลวงพ่อไปไปเข้าห้องน้ำ หลวงพ่อฉี่ออกมาม่วงหมดเลยสองขวดไงเนี่ยเห็นไหม ไม่แค้นหลวงพ่อ หลวงพ่อเกือบต้องลาสิกขาเพราะคนเหล่านี้ เนี่ยมันแกล้งใครไม่แกล้งไปแกล้งพระนะ ตอนนี้เลยเป็นยังไง เท่อยู่ในคุกนั่น นะสามปีแล้ว พระอาจารย์เคยไปเยี่ยมบอกเท่ไหมลูกนะ มันบอกว่าพระอาจารย์มันไม่เหมือนในอุดมคติเลยนะ ผมคิดว่าผมเข้ามาในคุกผมจะเป็นเจ้าพ่อ สามปีแล้วตอนนี้ นั่นไม่ใช่ชีวิตที่เท่นะลูกนะ บางคนเป็นผู้ชายคิดว่าเท่ต้องมีปืนเท่ต้องมีมีดใช่ไหม เท่ต้องเสพยาเพราะอะไร พระอาจารย์เคยถามนะเคยไปเทศในคุก พระอาจารย์ถามทำไมลูกติดยาเขาบอกพระอาจารย์ ลูกผู้ชายครับ ต้องมีมีดครับ ปืนยาผู้หญิง พระอาจารย์ไม่เจอหรอกครับผมผ่านมาครบหมดนะ โอ้แล้วพระอาจารย์ก็เลยถามอ๋อผ่านมาครบมันเลยมาอยู่ในคุกใช่ไหมลูก <laughs> มันบอกครับ เนี่ยนั่นไม่ใช่ความเท่ที่ถูกต้อง พระอาจารย์อยากจะบอกว่านั่นคือโง่ เข้าใจป่ะเมืองเหนือเขาเรียกคนโง่ว่าคน ง่าวถ้าง่าวมากๆเขาเรียกจัดง่าว <laughs> จัดง่าวง่าวทั้งชาตินะ เนี่ย ฉะนั้นชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ลงไปคลุกกับสุรายาเสพติดนั่นไม่ใช่เท่นั่นคือ โง่ คิดว่าชีวิตที่เท่คือชีวิตที่ ลูกผู้ชายไว้ นัดเพื่อนแข่งมอไซค์ใครชนะเอาผู้หญิงไปนะและผู้หญิงมันก็โง่โง่นะ มันก็ยอมด้วยนะ ให้ผู้ชายมาแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งชนะได้ผู้หญิงไปคนหนึ่ง เกิดมาแสนยากเมื่อเกิดเป็นผู้หญิงแล้วกลับยกตัวเองเป็นแค่ของขวัญชิ้นหนึ่งให้ผู้ชายเหยียบเล่น เท่ไหม ไม่เท่ๆเนี่ยโง่ นะลูกนะ ถ้าใครเคยใช้ชีวิตแบบนี้พระอาจารย์ขอบิณฑบาตเลยลูกไม่มีประโยชน์ สิ่งสูงค่าที่สุดในชีวิตคือการได้เกิดเป็นมนุษย์กับเขาชาติหนึ่งนะ ฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วนำชีวิตนี้ไปให้มันดีที่สุด ห่างหลุมดำ สุรายาเสพติดอบายมุขทั้งหมดอย่าไปยุ่งเลย นะ ไม่ได้ทำให้หัวเราดีขึ้นนะรู้ไหม ยาเสพติดทำให้ฉลาดขึ้นมีไหม ไม่มีหรอกนะ พระอาจารย์เขียนหนังสือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเล่มแปลไปแล้วสิบสองภาษาเป็นละครไปแล้วสี่เรื่อง ทำให้พระอาจารย์ได้รับรางวัลโดยเฉลี่ยสองเดือนต่อหนึ่งรางวัลทุกวันนี้ นะ ปริญญาเอกอีกห้าใบ รู้ไหมพระอาจารย์ทำงานได้มาทั้งหมดเนี่ย ไม่เคยกินยาเลย ไม่ใช่ว่าผียาแล้วอารมณ์กวีมาเขียนบทกวี ไม่ใช่นะโลกนะมันไม่มีนะ ไม่เคย ยิ่งห่างยาเสพติดได้เท่าไหร่หัวดีเท่านั้น อ่ะพระอาจารย์จะแนะนำให้รู้จักฝรั่งคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของนิยาม เท่ตัวจริง เพราะผู้ชายคนนี้เกิดมา แขนสั้น ขาสั้น แต่ไม่เคยคิดสั้น เกิดมาน่ะขากุดุดเลย โดดลงน้ำตุ่มจม ชูมือให้คนช่วยเหลือไม่มีใครเห็นเพราะแขนมันสั้นแค่หนึ่งคืบ มันบอกว่ามันชูเต็มที่แล้วนะ แต่มันยาวแค่คืบเดียว แต่ เวลานี้ผู้ชายที่เกิดมาอวัยวะไม่ครบคนนี้เป็นผู้ชายที่ดังที่สุดในโลกคนหนึ่ง ชีวประวัติของเขาถูกตีพิมพ์นับล้านเล่มกระจายไปทั่วโลก ใน YouTube ถ้าคลิกชื่อของผู้ชายคนนี้จะไหลมาเป็น ล้านรายการ แล้วเชื่อไหม ตอนนี้จากคนซึ่งเกิดมาอวัยวะไม่สมบูรณ์เดินสายบรรยายทั่วโลก ไปให้กำลังใจคนซึ่งมือดีเท้าดีลูกรู้ไหมนี่คือเท่ของจริงเลยนะ ทุกครั้งที่เขาบรรยายคนฟังนับหมื่น แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรทุกวันเนี้ย เขาใช้ตัวเองเป็นอุปกรณ์ แล้วก็เดินสายบรรยายไปทั่วโลกนั่งเครื่องบินฟรี ใครๆก็อยากฟังผู้ชายคนนี้ บรรยายเสร็จทุกคนจะเข้าไปกอดเขาเขาก็จะกอดตอบนะ มือยังกระตภาพนะกอด แต่ทุกคนก็อยากให้เขากอดนะ อย่างพวกเรานี่มีคนมาขอให้กอดไหม พี่กอดหนูหน่อยพี่โคตรเท่พี่ติดยาหนูหนูปลื้มที่พี่มีปะ มีไหม ไม่มีนะ คนที่เท่ตัวจริงคือคนที่ไม่ยุ่งเลย กับอบายมุขสุรายาเสพติดไม่แตะผู้ชายคนนี้เขาชื่อพี่นิก วูจิซิกนะ เป็นคนดังระดับโลก ใช้ชีวิตเท่ๆเพราะว่า มีธรรมะ เป็นเข็มทิศนำชีวิต เกิดมาพ่อแม่ไม่ได้เตรียมอะไรให้เลยแม้กระทั่งมือและเท้า แต่พอพอเขามีปัญญาเขาก็เอาตัวรอดได้ คนเก่งถึงขนาดนี้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ยังไง เท้าก็สั้น มือก็สั้น พวกเราล้มลงไปลุกง่ายไหม แต่เจ้านิกล้มลงไปลุกยากไหม แต่เขาลุกได้ไหม ถ้าเขาลุกได้เราก็ต้องลุกได้การเดินทางผิดการเดินทางพลาด เปรียบไปก็เหมือนการที่เราหกล้มลงไป คนโง่หกล้มแล้ว ก็จะล้มซ้ำอยู่อย่างนั้น มีคนมาประคองให้ลุก ปัดมือ คนฉลาด ล้มลงไป มีคนประคองให้ลุก เขาจะขอบคุณและเขาบอกเองว่าฉันจะไม่ล้มอีก เจ้านิกวูจิซิกเนี่ยลูก ขาก็สั้นแขนก็สั้นแต่เขาล้มลงไปปั๊บ เขาลุกขึ้นมาสู้ชีวิตฝึกจนกระทั่งวันเล่น windsurf ก็ได้ เรียนจนจบปริญญาก็ได้ ทุกวันนี้เดินทางโดยเครื่องบินไปทั่วโลก นั่งอยู่บนเก้าอี้วีลแชร์ไปบรรยาย เงินไหลมาเทมาไม่ง้อพ่อไม่ง้อแม่ไม่ง้อใคร เขาใช้ประโยชน์จากความพิการของเขาซึ่งใครๆมองว่าเป็นเคราะห์แต่เขามองว่าเป็นโชค เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ล้มแล้วลุก พระอาจารย์อยากให้ลูกทุกคนดูชีวิตของเขา และถามตัวเองว่า เราจะลุกขึ้นสู้อย่างนั้นได้ไหม ตั้งตนเป็นคนใหม่ได้ไหม อยากให้เสียเที่ยวนะลูก ที่พ่อแม่พาลูกมาที่นี่ ครูบาอาจารย์พาลูกมาที่นี่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดรักเราหมดเลยลูก ทุกคนเอาใจช่วยลูกหมดเลย แล้วหวังว่าลูกล้มลงไปแล้วจะลุกให้ได้ กลับไปป้อแป้เหมือนเดิมเนาะ ไปไหนยังพกมีดไปโรงเรียนเหมือนเดิมแล้วสมัยนี้มันจะพกปืน พกไปทำไมพกไปทำแมวอะไร ไปขู่แมวขู่หมาที่ไหน คนฉลาดเขาสู้กันด้วยปัญญาลูก แล้วยิ่งยาเสพติดไม่ต้องไปยุ่งมันเลยไร้สาระ พระอาจารย์ประสบความสำเร็จมานี่ไม่เคยแตะของพวกนี้เลยไปที่ไหนก็เท่รู้ไหม ตอนนี้เท่ไปทั่วโลกเลยเดินสายบรรยายทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่ไปไปบรรยายแถวนี้นะไม่ใช่พม่าลาวไม่ใช่นะโน่นไปอเมริกาโน่น ไปยุโรปโน่น ไปได้ทั่วโลกเพราะอะไร ธรรมะ ใช้แค่ธรรมะเท่านั้นแหละ ฉะนั้นพระอาจารย์อยากให้ลูกดูตัวอย่างสองตัวอย่างเมื่อกี้ ผู้ชายผู้หญิงคนนั้นเรารักกันแล้วคิดว่าชีวิตที่เท่คือ ลูกผู้ชายต้องมีดต้องปืน ต้องแข่งรถ ผู้หญิงก็ต้องเป็นสาวสกอยเท่นะ นี่ไม่ใช่เท่นี่คือโง่ ส่วนชีวิตที่สองเกิดมาอวัยวะไม่สมประกอบแต่ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ เพราะรู้จักที่ จะล้มแล้วลุก พระอาจารย์ฝากสองตัวอย่างให้ลูกหลานนำไปพินิจพิจารณานะ แล้วก็หวังว่าลูกหลานทุกคนจะเรียนรู้ จากสองเหตุการณ์นี้ และตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะลูกลองคิดดูนะอีกสิบปีข้างหน้า ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะ มาเชียงรายแล้วมากราบพระอาจารย์นะ พระอาจารย์ครับหลังจากอบรมคราวนั้นกลับไปผมเลิกยาหมดเลย แล้วผมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ผมไปขอโทษพ่อขอโทษแม่ ตอนนี้ผมเรียนจบปริญญาแล้วผมได้งานทำแล้วครับพระอาจารย์ครับผมขอบคุณพระอาจารย์มากครับที่ให้โอกาสผม ได้เริ่มต้นใหม่ ถ้ากลับไปแล้วเริ่มต้นใหม่ได้อย่างนี้มากราบพระอาจารย์นะลูกนะ แต่ถ้าหายไปสิบปีกลับมามีตำรวจตามมาอีกสองคน นะมีโซ่ตรวนติดขามาด้วยเดินอย่างเงี้ย พระอาจารย์ครับสิบปีที่แล้วผมก็มาที่เนี่ยครับ <laughs> อย่ามาหาพระอาจารย์ในสภาพนั้น กลับไปคราวนี้ลูกต้องไปบอกตัวเองว่าฉันจะเกิดใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่ตั้งต้นเป็นคนใหม่ สิบปีผ่านไป นะเป็นนายกอบจมากราบท่านวอดีกว่าโคตรเท่ นะแต่ถ้าสิบปีผ่านไปมันเหน็บปืนมาด้วยนะ อย่ามาหาพระอาจารย์นะ เลยมานั่งคุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์นั่งข้างหน้าตามันยังอยู่บนขื่อก็อย่ามา อันนี้ไม่เอา นะพระอาจารย์ไม่รับเป็นลูกศิษย์ ฉะนั้นหวังว่าลูกทั้งหลายที่มาอยู่กับพระอาจารย์สามวันสองคืนจะได้รับบทเรียนที่ดีจากวิทยากรทุกคน และนำไปปรับปรุงนะลูกนะ นำไปเปลี่ยนแปลงให้ได้ถ้าได้อย่างนี้พระอาจารย์และ วิทยากรทุกคนคงจะมีความสุขมาก เอาละพระอาจารย์ขออนุโมทนาลูกหลานทุกคนขอให้ลูกหลานทุกคนตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเรา จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะตั้งต้นใช้ชีวิตใหม่ บอกตัวเองว่าการมาครั้งนี้จะต้องไม่สูญเปล่า กลับไปเราจะต้องเปลี่ยนเราจะต้องทำให้พ่อแม่ของเรา ร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนจะมาเราทำให้ท่านร้องไห้แต่ร้องไห้เพราะเสียใจ ที่เราทำให้ท่านแย่ แต่กลับไปคราวนี้เราจะทำให้ท่านร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง ร้องไห้อย่างเป็นสุขที่เห็นลูกของตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ และได้เป็นลูกของพ่อของแม่ที่ท่านภาคภูมิใจอย่างแท้จริงเสียที หวังว่าความปรารถนาของพระอาจารย์คงจะเป็นจริงซึ่งก็ต้องฝากให้ลูกหลานทุกคนนะ นำไปพินิจพิจารณาแล้วทำให้ได้ ใครทำได้คนนั้น จะเป็นคนที่ได้รับผลก่อนคนอื่น เพราะว่าคนคนนั้นจะมีชีวิต ที่ประเสริฐเลิศล้ำอย่างสิ้นเชิง การทำดีคนที่ได้รับผลเป็นคนแรกก็คือเรานั่นเอง ฉะนั้นอย่ารังเกียจที่จะทำความดี ความดีใครทำก่อนคนนั้นมีความสุขก่อนคนนั้นมีความเจริญก่อน ก็ขอโมทนาลูกหลานทุกคนให้ประสบความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ